โยกุโซสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมใน channel HARUOKUNG ก็ผมก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นตัวละครอย่าง VETO ครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้เข้าได้เมื่อวันที่ 7 ของเดือนตุลาคมนะครับผม ซึ่งผมนั้นเพิ่งได้ตัวละครเมื่อวันที่ 11 นี้เองครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นตัวละคร VETO กันดูครับผมก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม มาเลย VETO มาเลยพ่อหนุ่ม แล้วเปิดตัวแล้วทุกคน ถือจัดยิงยิงอะไรระเบิดเหรอ อย่าลืม เปลี่ยนร่างว่ะเย็ดเคโคตรเท่ก็ตัวละครตัวนี้เป็นสาย sentinel ครับผมก็คือคอยอยู่หลังให้เพื่อนนะครับผม อุ้ยพอเห็นของจริงแล้วมันเท่กว่าที่คิดไว้ว่ะ มาก็โหมดนี้ผมจะเล่นเป็นโหมด unrated ครับผมก็ยังไม่กล้าเอาลง rank นะ เพราะว่ายังเล่นไม่เป็นเลยเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยกลัวไปเล่นแล้วแบบตายเยอะเดี๋ยวมันโดนด่านะ ก็เดี๋ยวเอาเล่นเป็นธรรมดากันแล้วกันนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม ก็ skill E ก็จะเป็นอันนี้เนาะที่ผมบอกไปตอนคลิปที่แล้วเนาะที่ผมถ่ายคลิป reaction ไปครับผม skill นี่คือเป็นการดูด skill ที่ปาออกมาของฝ่ายตรงข้ามครับผม ซึ่งค่อนข้างโกงเลย แล้วก็เป็นไฮไลท์ของตัวละครตัวนี้เลยครับผม Q นี่เหมือนจะเป็น trap นะปาลงพื้นนะผม ประมาณนี้ครับผม การทำงานก็จะคล้ายๆ skill ตึงอยู่กับที่กับพื้นอะเหมือนของ skill Fade อะผม แล้วก็เลื่อนรถด้วยประเด็น เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ shorty ไปทำไมวะ หนึ่งสองสามกด E โอ้ยเฮียกูเข้าดันทำไมวะ ซึ่งไอ้ skill C ของมันเนี่ยคือผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งก็คือ เวลาจะใช้เนี่ยคือต้องเนี่ยนะแบบนี้นะ เราต้องแบบไปชี้ก่อนอะถึงจะใช้ได้ประมาณเนี้ย คือถ้าเป็นแบบ warp Yoru ของ warp ของ Chamber คือมันกดได้เลย มันก็จะ warp ให้เลย ซึ่งก็ต้องทำความเคยชินใหม่อีกรอบหนึ่งปกติคือมันกด warp ไปเลยไง ถึงจะ warp ได้ แต่อันนี้คือมันต้อง เอาเมาส์ไปชี้ก่อนประมาณนี้ ผมจะ warp ตัวนี้นะ ไอ้เชี่ยมันมีระยะนี่หว่า โอ้มีนี่ ไอ้เหี้ย เอาดีเหี้ยเอาดี ไอ้เหี้ยกูติดเพื่อนเฮ้ย
Last player standing.
ทึบหนึ่ง ทึบโอ้สองโอ้ไม่ได้สองตัวได้แค่ตัวเดียว วันนี้แล้วกัน ไอ้เชี่ยมันยิงได้อะไอ้ skill E มันไม่ล่องหนอะ เอาวางเลยวางเลยวางเลย
Snare trip.
ฟัง โอ้แฟงตัวหนึ่งอ่ะ
One enemy remaining. Last player
เออเกือบหลับเกือบหลับเกือบหลับไอ้เหี้ย โอ้โหตายสามเลยวะตัวละครตัวใหม่คือมันเอาจริงมันเล่นง่ายนะแต่แบบผมยังไม่ชิน skill มันเลยนะทุกคน ขอเรียนรู้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมดัน mid ดีกว่า ลงปลาว่าไป จะมีมาไหมว่า ไม่มาแล้วมั้งเนาะ โอเคไม่น่ามาละ เดี๋ยววางให้เพื่อนก่อน
Reloading.
ดีดีว้าออกไปข้างนอก ว้าไปข้างนอก ออกไปข้างนอก วางเป้างี้ตายนะ ปีมาตายนะ แม่งไม่มาว่ะ มาแต่คราวนี้ผมจะ ดันขึ้นไปดีกว่าดันทางแคทวอล์กไปเลยดีกว่ามา ผมจะลองดูนะไม่รู้ว่า work หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู
Scanning ahead.
ตายแล้วเนาะ ผมกลัวมันมาว่ะ
Spike down A.
Move aside. My ult is ready.
ไกลเกิน ว่าไม่ได้เกินระยะ
One enemy.
โอ้โอ้โอ้ยแดม ไฮไลท์ว่ะไอ้เหี้ยกูอึ้งเลยเก็บซีแบบงงๆแล้วไม่ดูหลังกูเหรอเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย work ว่ะเมื่อกี้แม่งกูนึกว่าจะมีคนมาดูแม่งไม่หันมาสักคนเลยไอ้เหี้ย work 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 เดี๋ยวใหม่รอบนึง ไม่รู้ work หรือเปล่าเดี๋ยวกูลองรอบนึง ถ้าได้นี่คือแบบฟลุกมากเลยนะ ผมว่าได้ว่ะ ตาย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 
One enemy remaining. Last player standing.
โอเคได้อยู่เกือบรอเกือบรอเฮ้ยเล่นไปเล่นมามันก็เริ่มเข้ามือแล้วว่ะติดแค่อย่างเดียว skill warp มันใช้ยากไปหน่อยมันต้องเอาเมาส์ชี้ถึงจะใช้ได้ที่เหลือคือโอเคเลยนะ วางนี่
Countermeasure broken.
เอาอันที่เมกูแตกไอ้เหี้ย มันแฟงสองเอาตายแล้วเหรอ อู้ยเรียกกูเบรกเพื่อนไอ้เหี้ย <laughs> ไม่เข้าช่วยด้วยเมื่อกี้ เข้ามาเข้ามา Damn ไอ้เหี้ยสวย perfect เฮ้ยอยู่ท็อป2ของทีมสำหรับตัวใหม่ครั้งแรกถือว่าไม่แย่เลยนะขอดัน mid ดีกว่าตานี้ เดี๋ยวผมจะดัน mid ดูนะ
Transfer ready.
เอาไงดีเพื่อน ถือจะไปดีกว่าเอาสวยได้ดิอย่างเงี้ย เอาเดเอาเดโชเดโชเด เหมือนจะมาแล้วนี่นะ มาเว้ย
Denial active. Countermeasure broken.
One enemy remaining.
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเกือบละเกือบโอ้โหมันอยู่นี่เหรอเกือบตายเกือบตายเกือบตายถ้าช้ากว่านี้ตายแน่ คราวนี้ผมจะดันมันเหมือนเดิมดัน mid เหมือนเดิม ดัน mid อะไร ดัน mid เหมือนเดิมดีกว่า เอาเฮ้ย
Gateway closed.
ยิงของกูทำไม มา มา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  มาดิครับ เปลี่ยน skin แม่ง
One enemy remaining.
โอ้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 เกือบตายเกือบตาย เกือบตายเกือบตาย ทีทีอยู่ที่อยู่ที่ โอเคกูไม่เอาด้วยเมื่อกี้กูเสียดาย skin ปืน skin เพิ่งได้มา เฮ้ยนี่ผมฆ่าไป11ตัวเหรอเฮ้ยไม่ได้นับเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวใหม่มันของดีว่ะ เดี๋ยวผมดำดีกว่า เดี๋ยวผมจะ ปา skill trap ไปตรงนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาดิ
Caution here. There. There.
หนึ่งสองสาม
There.
มาเอานี้
One enemy remaining.
ตายมึงตาย ตายดิเฮียมากูไม่ได้สักคิวเลยมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวครั้งนี้จะลองดันอีกรอบนึงไม่ไปเลิกดีกว่าไปเลิกดีกว่า เอ้ย เชื่อใจกูเพื่อน เดี๋ยวเอาให้แจ่มๆเลยมา เฮ้ยจะมาอยู่นอกวะ อยู่ทีตัวนึงกูรู้ละ โอ้กูเลี้ยงข้างบนทำไมอยู่ข้างล่างไม่นะมาสกินเวนเดลสโคเบียว
Team Ace.
โอ้ยโอ้ย โอ้ ไม่ใช่มึงมาเอนะสัตว์ เฮีย ไปไหนวะ อ้าวมาอยู่หลังระวังตายนะ
There.
โอ้โหปืนดีกว่าสัตว์ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย สวย
One enemy remaining.
เอาดิ
One enemy remaining.
เออหนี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 เพื่อนหนีเพื่อน nice โอ้ damn มาแล้วหนึ่งแล้วเว้ยนำมาหนึ่งละถ้าเมื่อกี้บอกเลยว่าถ้าเกิดโซว่าเจอปืนดีๆเนี่ยบอกเลยมันไม่ได้แดกหรอก ไปบีเหรอ
Trap destroyed.
ไม่ทะลุไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาไงเนี่ย เอาไงเนี่ยมาไหนมาเนี่ย
One enemy remaining.
Yo,
มาดิอีกตัวอยู่ไหน โอ้โห มาอุ้ยสกอร์อย่างดีเลยสำหรับครั้งแรกถือว่าไม่แย่นะ อ้าว catwalk catwalk walk catwalk เดี๋ยวหนึ่ง โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยเสียดาย
Silence.
เออ
Spike planted. One enemy remaining.
โอ้ สวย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 
Last player standing.
อันนี้วางนี่
Anchor set.
แล้วก็แท็บอันนี้วางตรงนี้
Snare prime.
นี่ก็วางนี่
Transfer ready.
มาดิ มีตายอะบอกเลย โอ้ยถ้าเล่นเป็นเดาตายแล้ว เอายิงมันเข้าเอแล้ว
Spike planted.
สวย
One enemy remaining.
โอเค GG จบแล้วแหละแม่งไม่ได้อยู่ในฉากจบด้วย อ๋อ เฮ้ยเก็บ3โชว์ที่กูอยากเล่นอ่ะเออสวย <laughs> กูอยากเล่นอีกรอบนึง ขอเป็นคนปิดฉากเกมได้ไหม เก็บ2เลยซะว่าเอ้ยครบเก็บ2โอ้ เออมา
My turn.
โอ้แม่งไม่ได้เป็นคนปิดว่ะ
Defenders win.
โอ้ยเสียดายไม่น่ารีบเลยเมื่อกี้โอเคครับผมก็สำหรับตัวละครอย่าง VETO หรือ VETO ไม่รู้นะก็มีประมาณนี้ก็ผมเล่นครั้งแรกก็ถือว่าได้มา 19 คิวก็ถือว่าโอเคสำหรับเล่นครั้งแรกครับผมก็สำหรับตัวละครตัวนี้ผมจะพูดโดยรวมเลยว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะแต่ว่าการวัดของมันนี่คือจะช้านิดนึงแล้วก็การวัดคือต้องเอาเมาส์ไปชี้ถึงจะวัดได้ครับผมที่เหลือ skill ที่เหลือคือดีเลยครับผมค่อนข้างจะใช้ง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนครับผมก็สำหรับตัวละคร VETO ผมก็ให้ประมาณนี้ครับผมก็เล่นออกมาได้ประมาณนี้ครับโอเคถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องHARUOKUNGครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับจ้าเน